ค่ะ เอฟ ซี ฝันพารวยเนาะค่ะมื้อนี้สิพามาติดตามกับแม่ปานีเนาะค่ะอยู่ทางบ้านนาคอซึ่งได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกหวยซุงวดเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาทางบ้านนาคอซึ่งมื้อนี้เป็นเป็นบุญเนาะค่ะเป็นบุญ เป็นบุญใหญ่ของของบ้านนาคอเป็นบุญผะเหวดค่ะก็เลยมาฮอดบ้านคุณแม่ปานีแล้วเนาะค่ะสิไปสอบถามว่าได้ยินถามจากไทบ้านว่าเพิ่นว่าคุณแม่น่ะถูกหวยได้ซุงวดซุงวดถูกถูกซุงวดเนาะค่ะก็สิไปเข้าไปถามแม่ปานีให้เนาะค่ะก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ฝันพารวยในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางในการหาตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาทางจังหวัดเลยพี่ค่ะ มาทำบุญก็เลยได้ยินข่าวว่าคุณแม่ปานีนี่ให้เลขถูกซุงวดซึ่งไทบ้านเพิ่นก็ถูกนำซุมลูกซุมหลานถูกตลอดเนาะค่ะถูกมาเป็นปีแล้วค่ะบ่ทันได้พลาดจักงวดซึ่งมื้อนี้ก็สิมามาฮอดมาถามหาบ้านแม่ปานีเนาะค่ะกะกะเพิ่นอยู่บ้านพอดีค่ะกะไปฟังติดตามแม่ปานีนำกันเนาะค่ะว่าคุณแม่สิเป็นเป็นฝันหรือว่าเป็นตัวเลขมาแบบใดเนาะค่ะไปถามกับแม่ปานีเลยเนาะค่ะเนาะไปฟังนำกันเนาะค่ะเนาะนี่ก็อยู่ก็อยู่บ้านนี่บ่ค่ะ
บ่นี่เขียน
เรือนเราอยู่ใกล้
อ๋อ แต่ว่าอั่น
แล้วเขียนเมียนะ
ฮะ
เขียนเมียเขียนเดือย
เอื้อยเลาแต่พู้น
บ่อืม
เอื้อยเขียนเดือยเขียนเมีย
เพิ่นเฮ็ดออกมาก็สิตีได้ตัวนี้ตลอดบ่
เออ กันให้ให้เขาว่าเขาเขาอีบอกว่าได้
อ๋อ
แล้วก็บตีให้แล้วก็แล้วแต่อี
แม่เลาบ่เว้า
บ่อันนี้คืออีอีพ่อตีให้
เอา แล้วกันค่อยเห็นออกมาแล้วที่ปิดแล้วนั้นค่อย
อืม
ตีออกมาแล้วครับตีได้ต้อง
งวดที่แล้วอั่นอีพ่อได้ตัวใด
หมดแล้วหมดเขาเขาบ่ได้เห็นพระเจ้าแต่ว่าเรียกสั่งแท้เรียกสั่งแท้สามสามมีสองมีเจ็ดมีศูนย์เท่านั้น
อีพ่อบ่ได้มาเบิ่ง
แม่แม่ปานีบ่ค่ะ
จ้า
จ้าอั่นคุณแม่สวัสดีค่ะแม่
จ้า
จ้าอั่นอั่นหมู่หนูมาหนูเข้ามาทำบุญนี่แล้วได้ยินข่าวว่าอีแม่ได้โชคได้ลาภซุงวด
แต่ได้แต่ผู้ลูกสาวคนนั้นได้ลอตเตอรี่
โอ้
บ่เขาเขาบ่ซื้ออันเลขกลาง
บ่ค่ะแม่ได้ตัวใดบ้างหันค่ะแม่
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
โอ้ค่ะแม่
งวดก่อนหันได้ สามเจ็ด เจ็ดสามหรือสามเจ็ดที่มันเอาแล้วก็ ที่ได้เป็นสามตัวนั้นสามแปดสาม
โอ้ค่ะคือคือคือถูกทุกงวด
ก็ได้ส่งอัน ไปให้ลูกสาวแต่ได้เขียนส่งไปกับพ่อง
ถูกทุกงวดแม่นบ่แม่
มันก็ ก็ว่าสุงวดก็ว่าแม่นเนาะ
จ้า
แต่
เราสามงวดมานี่เรียงกันแล้ว ถูกติดต่อมาสามงวด
แต่สามสี่งวดเนี่ยติดต่อกันแล้ว
เรียงกันเลยโอ้
งวดที่ห้า
นี่งวดงวดที่ห้าอีแม่ได้แล้วแม่นบ่แม่นี่งวดที่หก
เออหกงวดที่หกน่ะ งวดที่หกน่ะ
อันนี้งวดที่หกอีก
อ๋อ
จ้ะ
งวดนี้ได้ตัวใดแม่
ตอนนี้
ก็ได้เนี่ย ที่ตาเห็นนี่แหละ
แม่ว่า เดี๋ยวผมถามตัวนี้ว่าแม่ได้เลขตัวนี้มาจากไส มีแม่ทำมาจังไดจังว่าได้เลขตัวนี้
ทำน้ำมนต์คือปู่อนันตนาคราช
ฮะ
อ๋อจาก
อ๋อ
คือแม่เป็นร่างปู่อนันตนาคราช
ทำ อนันตนาคราชอ๋อจ้ะ
อนันตนาคราช
หรือหลวงปู่พระโพธิสัตว์คืออยู่ในโบสถ์น่ะ
ค่ะ
คือท่านเป็นคนสร้างเมืองนครหงส์หรือเวียงลาดค้อ
อ๋อ
อ๋อ
งวดนี้งวดนี้
เป็นบุญบารมีเนาะอีแม่เนาะ
จ้ะ
งวดนี้คุณแม่ได้ตัวนี้บ่ครับ
เป็นบุญบารมี
จ้ะ
ว่าได้ตัวนี้พี่น้องเอฟ
งวดนี้แม่เฮ็ดแล้วเนาะ
ซี ครับ ตัวนี้คุณแม่เฮ็ดมาแล้วครับ
เมื่อวานนี้
เป็นเลขนี่เฮ็ดเมื่อวานนี้นะครับคุณแม่ได้ตัวนี้ครับ
อ๋อเฮ็ดมื้อวานนี่บ่แม่
อืมคือทำวันศุกร์ก็หกค่ำ
อ๋อ
ขึ้นหกค่ำ
มีมือมีหยังพร้อมแม่นบ่แม่ที่เฮ็ดนี่อ๋อ
เฮ็ดมือของค่ำ
คือคือทำใกล้หวยจะออกก็จะซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้
อ่า
อ๋อค่ะค่ะโอ้โชคดีเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่คุณแม่เราเราจะเฮ็ดก่อนหวยออก ต่องวดเลยเนาะค่ะแม่เนาะต่องวดแล้วก็บ่มีเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะเปลี่ยนแปลงบ่แม่
อัน บ่ อันยังยังเล็กออกยังมือนี้เฮ็ดมือแหลงนี้
ค่ะ โอ
ค่ะ
้
มันก็ยี่ได้แต่ตัวเก่า
อ๋อ
แต่หากันแม่ซื้อเลขบ่ได้
แม่ซื้อเลขบ่ได้
คือแล้วแต่ลูกหลาน
ค่ะ
ถ้าเขาถือเขาก็ให้บางคนมันบ่ซื้อเขาก็ตัวก็ได้ความฝัน
อืม
คันถ้าเขาเฮ็ดผิดเช่นนี้มันก็อีหยุดอยู่สองงวดสามงวด
อ๋อถ้าผิดวาจาแม่นบ่แม่ถ้าผิดแบบว่าตั๋วอะเนาะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ได้ได้ได้ไปอยู่จากนี้อยู่แต่ว่าตั๋วว่าบ่ได้ไปจั่งซี้บ่แม่
จ้ะคือว่าได้กับความฝัน
อ๋อค่ะ
นี่นะ อันนี้คือเพิ่นบ่ให้ตัวแม่ถือศีลสัจจะ
อ๋อ
คือเพิ่นบ่ให้ซื้อแม่ก็คือบ่ซื้องวดที่อันมันออก เจ็ดสามบ่กับ แปดสามหัน แม่มาซื้อลอตเตอรี่ แม่มาผิด
อ๋อค่ะ
แต่อั ผู้เขาซื้อให้เขาซื้อสิบหกใบแล้วเขาให้แม่สองแล้วก็ย้อนความโลภว่าอยากได้เฮ็ดบ้านก็เลยไปซื้อแล้วก็บ่ถูกเราก็มีแต่ลูกสาวหั้นกับผู้อยู่นครปฐม
อ๋อค่ะแม่
ก็พวกที่บ้านไกลๆกันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ วันนี้อีแม่บอกได้บ่ว่ามันเป็นตัวใด บอกบ่ได้ให้ให้เบิ่งเอาแม่นบ่แม่ ให้เบิ่งเอาคือแม่แม่ แม่ปานีเฮ็ดออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่ปานีเฮ็ดออกมาแล้ว ก็ได้ได้ตัวนี้เนาะค่ะ
จ้ะอันนี้ขันห้าเนาะนี่เอาเช่นนี้
หันให้หนู อ๋อ อยู่แบบนี้แม่นบ่แม่
ถ้าปีนปีน
ตามปกตินี่อันนี้นี่
อ๋อ จะอยู่แบบนี้
จ้ะ
อันนี้คือทางทางหัวเลยแม่นบ่แม่
ถ้าถ้ากลับในตัวนี้
ทางนี้ทางเขียนหยุดทางนี้ที่ทางอยู่ทางน้ำ
ถ้าเขากลับกันตัวนี้ก็เป็นสองตัวนี้ก็เป็นเป็นเก้าเป็นศูนย์
อันนี้ขันห้าหาเบิงอย่างหนึ่งขันเอาขึ้นเช่นนี้มันอีเป็นเจ็ดก็ได้
เป็นเจ็ดก็ได้แม่นบ่ค่ะ
เป็นสองก็ได้
เป็น
อ๋อ
อันนี้เป็นห้าก็ได้เป็นสองก็ได้เนี่ย
สองก็ได้ เป็นเจ็ดก็ได้เป็นสี่ก็ได้กลับ
อ๋อ
ที่เรา
เป็นเจ็ดก็ได้ เป็นสองก็ได้
ผู้ที่เขามาแล้วก็เลยมาแจ้งนะครับ
ตัว
ตัวนี้บ่ได้ตียาก
ตัวนี้บ่ได้ตียากเนาะแม่
แม่บอกว่า
แม่ตัวนี้เป็นเจ็ด
ไม่อยาก
ตามเทียน
จะตักตักแหลกแหลกให้ได้
สลับเลขหลายๆทางให้เบิ่งครับ
เข้าใจนี่
ที่น้องผู้ใดซื้อแล้วก็
ตักตัก ตักตัก
ซื้อแล้วก็
แต่งวดที่แล้วมันจะเป็นแบบนี้
เปลี่ยน
ค่ะ นี่ก็คือคำยืนยันจากคุณแม่ปานีเนาะค่ะเนาะ
เป็นแบบนี้งวดก่อน
ที่แล้วก็ไม่เข้า
งวด งวดที่แล้วอีแม่ได้ตัวนี้เนาะค่ะ
หนึ่งนะครับที่แล้วผม
งวดที่แล้วคุณแม่ปานีเพิ่นได้ตัวนี้เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วเพิ่นได้ตัวนี้ อันนี้ อันนี้งวดนี้เพิ่นก็เลยเป็น เป็น งวดนี้เพิ่นก็เลยเป็นตัวนี้เนาะค่ะ เป็นตัวนี้ ตัวไหนน้อยแม่ อีแม่คือ
เราบอกว่าได้เบิ่งเอาเราบอกบอกเดี๋ยวเราเขียนให้
อันอัน
แต่สองข้าง
แต่สองข้างให้
ซื้อลอตเตอรี่ได้เด้อ
ให้ให้ซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคุณแม่
เอาเงินเฮาว่างั้นเราว่าบุญว่าท่านมีแต่บอกโทรไปเฮาก็บ่รับมันเนาะ
บอก
สั่นมีบุญแล้ว วันนี้ได้ไปแม่
แต่แต่มันก็ไล่งวดละงวดที่หกนะ
อันนี้ อันนี้คืองวดที่หกแล้วค่ะ
งวดที่หก
ให้ ให้แม่ให้
ครับสวัสดีครับ
เขียนให้ด้วยค่ะ
คันคันถ้านี้คัน
เอ่อครับ ครับ ครับว่าไงครับผม อ๋อเลขอาจารย์ชายายังบ่ได้มาเลยครับเดี๋ยวจะได้จะได้ผมจะสิลงในช่อง YouTube ให้นะครับเด้อติดตามในช่อง YouTube ด้วยครับผมมันสิได้เร็วครับผมครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
แล้วเบช่องพัก
ติดต่อคุณท่านได้
ทำจริงพูดจริงไม่โกหกก็ได้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือพ่อจะให้พรนะอิติโนลามาตินีอิจิเนคอิสินลามาติเนเนคอิจิเนเนนาอาติเนโลทิสินิคอิสิลาคักอิติโนลามาตินีคิชิโนลาลามาติเนคอิจิเนโนอาจิโนคอิจิโนลาลามาติเนคอิจิโนลามาติเนค
ค่ะ
ขอโชคโชคโชค
สาธุปู่สมพันธ์ปากปู่เด้อปู่เด้อมื้อนี้มาขอ
สาธุ สาธุสาธุเด
ขอให้
โชคข้
อ
เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกๆคน
อลาภไปนำปู่ ปู่มาลงมาหั่น
ค่ะ
ปู่มาให้พร
ปู่ ปู่ ปู่ฝากให้ เอฟ ซี อันหมู่ลูกถูกไปนำกันเนี่ยเนาะค่ะโชคดีไปนำกันเนี่ยเนาะค่ะ ปู่
ได้
ค่ะ สา
มาไปผู้แค้นผู้อยู่กับร้าน ใส่กระเป๋านี่เดี๋ยวสิมีโชคมีลาภ สิได้มาหาปู่อีกตัว
ให้ ปู่ได้ให้ให้ปู่มาเอาโชคนำเอาโชคเอา
ครับ มาหา
ถ้าพูดจริงทำจริงไม่
ชัยนำ
พูดจริงทำ
โกหกนี่คือ
ค่ะ
จริงจ้า
ได้
ค่ะ
หนึ่งห้ามโกหกขอให้ถือศีลสัจจะจริงๆเนี้ย
ค่ะ
ถ้าพวกท่านถือศีลสัจจะนี่คือจะได้
จ้า
คือถ้าเราจะทำอะไรขอให้ทำให้มันได้
ค่ะ
ไม่ใช่พูดแต่ปาก
ค่ะ
จ้า
แล้วเราไม่ทำอันนี้คือจะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าลูกอ่ะพูดมีสัจจะนี่คือจะได้ ท่านถือสัจจะนี่คือจะได้จริงๆ คือไม่ทิ้งสัจจะ
สาธุโมโลกสิ
อันนี้คือหนึ่งช่วงที่เจ็ดวันที่เอาฝ้ายมัดแขน
ค่ะ
หรือเอาโซ่กับตัว
ท่านผู้ชมเนาะค่ะ นั่นก็คือคำยืนยันจากของคุณแม่ปานีเนาะค่ะ ที่เพิ่นมีปู่นาคราช ซึ่งตอนเพิ่นที่ที่เพิ่นที่เพิ่นเว้าภาษาออกมาเป็นภาษาเนาะค่ะ ภาษาแบบฟังบ่รู้บ่ได้บ่ได้ศัพท์เนาะค่ะ อันนั้นก็คือปู่นาคราชมาลงของแม่ปานีเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นอยากให้ให้มนุษย์ของเฮาน่ะ มีศีลมีธรรมเนาะค่ะ ซึ่งซึ่งเลขน้ำมนต์ที่ที่แม่ปานีเฮ็ดซุงวดก็ตามที่เห็นน่ะเนาะค่ะก็เข้าซุงวด งวดนี้ซึ่งแม่ปานีเองเพิ่นก็ได้เขียนให้เขียนให้แอดเนาะค่ะพอมาฮอดบ้านแล้วแอดก็เลยมาเปิด แล้วก็เลยมามาเพิ่มข้อมูลให้เนาะค่ะเนาะค่ะก็คือคือตัวนี้เนาะค่ะ คือคุณแม่ปานีเพิ่นเพิ่นเขียนให้ก็สิเป็นตัวนี้ค่ะ ซึ่งเพิ่นตีออกจากขันน้ำมนต์ซึ่งเพิ่นเพิ่นตีออกมาเพิ่นเขียนได้ค่ะ แต่เพิ่นบอกตัวเลขบ่ได้แต่เพิ่นเขียนให้ได้เนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นจะจะจะเฮ็ดจั่งซี้ตลอดตลอดเนาะค่ะ ตามที่ตามที่สอบถามไทบ้านเพิ่นมาเนาะค่ะ ซื้อเพิ่นก็ซื้อบ่ได้พร้อม คุณแม่น่ะซื้อบ่ได้ถ้าซื้อแล้วมันบ่ออก เพิ่นก็บ่ซื้อเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ให้ลูกให้หลานหรือให้หมู่บ้านไทบ้านนั่นล่ะซื้อค่ะ แต่ว่าซื้อแล้วก็ปรากฏว่าบ่มีผู้ใดไปถมบุญถมคุณให้แม่ปานีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ก็คือฝากเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะกะทางช่องเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ให้หาสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนเนาะค่ะเนาะบ่ให้เล่นการพนันบ่แม่นทางช่องแนะนำให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะกะผู้ใดเข้ามาแล้วกับกดไลค์กดแชร์ให้ฝันพารวยในเด้อค่ะเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะกะนี่ก็คือเป็นลายมือของคุณแม่ปานีเองเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นเขียนให้แอด แล้วก็ให้มาเปิด ให้ไปหาเสี่ยงสลากกินแบ่งก่อนที่มันสิเต็มเนาะค่ะ ซึ่งคุณแม่เพิ่นก็จะเฮ็ดต่องวดเนาะค่ะ จะเฮ็ดก่อนบ่เฮ็ดใกล้เนาะค่ะ ซึ่งปรากฏว่าก็เข้าก็เข้าตลอดตามที่ไปสอบถามมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้มีบุญบารมีนำกัน ถ้าเข้าสามตัว จั่งใดหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ทางงวดรุ่นแอดก็สิไปตามมาให้เนาะค่ะ บ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ไกลค่ะ อยู่ทางจังหวัดเลยพุ่นล่ะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ฝันพารวยในเด้อค่ะ เด้อทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เด้อโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอ เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ขอให้